คุณผู้ชมครับกลับเข้ามาอยู่กับรายการ Bus and Truck Club นั่นเองนะฮะกับผมปาหมอและต่อต้อมในช่วงของ
Bus and Truck Club นะฮะ ก็ติดพนิดน้อยนะฮะ
ใช่ครับในช่วงนี้นะฮะเราก็จะพาคุณผู้ชมไปร่วมเกาะติดนะฮะในส่วนของในส่วนธุรกิจ SME นะฮะหรือว่าเกี่ยวกับธุรกิจทางด้านพวกพาณิชย์อะไรต่างๆเชิงพาณิชย์
ใช่ครับผม รถเพื่อการพาณิชย์ขนาดเล็กนั่นเองนะฮะ
การพาณิชย์ ใช่ครับคุณผู้ชมครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะฮะคุณหมอนำเสนอรับรองได้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน คืออะไรครับ
Ford Ranger นะฮะ
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมเอาข้อมูลแล้วก็ได้ไป ชมรถตัวจริง
ครับ
ที่ใช้ในงานขนส่งได้นั่นเองนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวให้ทางทีมงานตัดภาพไปทาง Ford Ranger ดีกว่า
ใช่ครับว่ามีรูปลักษณ์ที่น่าสนใจและน่าชมขนาดไหนนี่เลยฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมนี่นะฮะ ก็ต้องบอกว่า Ford Ranger นะครับรถของเขาก็ค่อนข้างที่จะดังเรื่องของรถ กระบะด้วยนะฮะเพราะว่าในรูปทรงของเขาต้องบอกว่ากว้างมากใหญ่มาก
ใช่ครับใช่ครับ
นั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่างสมมุติว่าการขับเนี่ย ผมได้ลองเข้าไปนั่งมาอย่างเงี้ย
ครับ
ลองเข้าไปนั่งมานะครับก็คือว่า วิสัยทัศน์ในการมองเห็นเนี่ยต้องบอกว่าพอเวลาขับเนี่ยชัดเจน
ครับ ชัดเจนเลย
ครับผมด้วยกระจกมองข้างขนาดใหญ่ด้วยอีกเช่นเคยเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างสมมุติว่าการขับรถแล้วมีรถที่จะแซงเราอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
เราสามารถที่จะมองกระจกข้างที่มีขนาดใหญ่ได้นะครับผม
ครับผม
เพื่อให้ความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับ
ในส่วนของตัวกระบะแล้วฮะเป็นไงบ้าง
ก็กระบะก็กว้างนะครับผมเหมาะสำหรับการใช้ขนส่งในเชิงพาณิชย์แต่ว่าไม่ใช่ขนส่งขนาดหนักนะครับ
อืม ครับ
ครับผม เอางี้ดีกว่าคุณต้อมผมได้ไป
ครับ
ถ่าย VTR มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย
อ๋อ
ครับผม
เห็นว่าไปชมวันนั้นด้วยที่งานนี่นะฮะที่เราเปิดตัวใช่ไหมครับ
ใช่ ครับผม
งานแถลงข่าว
ฮะ
นะครับผม
Bangkok International Motor Show นะฮะ
ถูกต้องครับผมเอางี้ดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรานะครับให้คุณปราหมอพาคุณผู้ชมนะครับไปชม VTR นะครับของ Ford Ranger ที่นำเสนอในวันนี้เลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับในงาน Bangkok Motor Show ครั้งที่ 33นี่เองนะครับผมตอนนี้ผมมาอยู่ที่บูธของทาง Ford นะฮะและรถข้างๆของผมเป็นต้องบอกว่าเป็นรถรุ่นใหม่ของทาง Ford เขานั่นเองนะครับคือ Ford Ranger นะฮะเดี๋ยวผมจะพาแนะนำนะครับว่าให้คุณผู้ชมนั่นเองนะครับได้ดูเกี่ยวกับพวกของสเปครถของเครื่องยนต์ก่อนดีกว่าครับตามผมมาเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับ เป็นรุ่น Open Cab นะครับหรือเป็นรุ่น 2 ประตูนั่นเองนะฮะ สำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับแถวเรียง 16 วาล์วพร้อมเทอร์โบแปรผันนะครับอินเตอร์คูลเลอร์ ปริมาณกระบอกสูบอยู่ที่ 2,198 ซีซีนั่นเองนะครับผมสำหรับกำลังเครื่องยนต์นี่อยู่ที่ 150 แรงม้านะครับ หรือ 110 กิโลวัตต์นะครับที่ 3,700 รอบต่อนาทีนั่นเองนะครับผมแล้วก็แรงบิดสูงสุดนะฮะ จะอยู่ที่ 375 นิวตันเมตรหรือ 1,500 รอบถึง 2,500 รอบต่อนาทีนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเพียงสเปคคร่าวๆนะครับผมส่วนราคานะครับจะอยู่ที่ 699,000 นะฮะโอ้โหก็ต้องบอกว่า รถของทาง Ford เขา มีสเปคแล้วก็เรื่องของราคานี่พอเหมาะพอควรนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูข้างในของ Ford Ranger ตัวนี้ดีกว่าครับเชิญครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ภายในของรถ Ford Ranger นะครับรุ่น Open Cab นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสำหรับด้านในนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับต้องบอกว่าคอนโซลเนี่ยมีการดีไซน์ที่ออกแนวเรียบๆนะครับแต่ว่ามองดูแล้วแบบสมบุกสมบันดูดุดันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ความบันเทิงต่างๆก็จะ มีซีดีนะครับผมแล้วก็หน้าปัดเนี่ยต้องบอกว่า เกณฑ์หน้าปัดนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ ดูดีนะครับผมแล้วก็วิสัยทัศน์ในการมองจากข้างในออกสู่ภายนอกในการขับรถผมต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผมแล้วก็เรื่องของคันเกียร์นี่ก็ กระชับแล้วก็สะดวกในการเปลี่ยนนะครับสำหรับด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะมีผู้สำรองเป็นสำหรับเบาะนะครับที่นั่งสำรองให้ผู้โดยสารนั่นเองนะครับผม หลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็มีไฟแล้วก็กระจกมองหลังเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากระจกมองข้างของเขาเนี่ย ต้องบอกว่ากว้างนะครับกระจกมองข้างเนี่ยสำหรับคนที่ขับอยู่ตรงนี้แล้วก็มองทางข้างๆเนี่ยต้องบอกว่าเห็นชัดเจน เรื่องของวิสัยทัศน์ขอบอกว่า Ford Ranger คันนี้นี่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูภายนอกกันดีกว่าในส่วนของกระบะข้างหลังนะครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็นกระบะด้านหลังของทาง Ford Ranger นะครับผม ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับเหมาะสำหรับการขนส่งขนย้ายแล้วก็การเดินทางที่ ระยะทางไกลนั่นเองนะครับต้องบอกว่า เหมาะนะครับในช่วงของเกาะติดพนิษน้อยครั้งนี้นะครับที่มาดูของทางบูธ Ford นะครับที่เป็นรถรุ่นใหม่จากทาง Ford นั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Ford Ranger รุ่นนี้ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับการขนส่งเชิงพาณิชย์นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้ในช่วงเกาะติดพนิษน้อยก็หมดเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราตัดกลับไปที่สตูเลยดีกว่าครับ สวยไหมครับคุณต้อม
แน่นอนครับสวยมากๆเลย
สำหรับ Ford Ranger นะฮะ
Ford Ranger เห็นบอกว่ามีหลายสีหลายไซส์หลายขนาดนะครับให้เราได้เลือกกันด้วย
ครับผม
และคุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามนะครับ Ford Ranger ที่งาน Bangkok International Motor Show นะครับที่จัดขึ้นที่เมืองทองธานีได้ด้วยนะครับผมจะได้สัมผัสตัวเป็นๆตัวจริงๆ
ใช่ นะฮะ ใช่เข้าไปลองดูเลยว่า
ใช่ครับ
ทัศนวิสัยในการมองเห็นหรือว่า
อืม
รูปลักษณ์ภายนอกเป็นยังไงบ้าง
ครับ อย่างที่เราพาคุณผู้ชมไปชมหรือเปล่านะฮะจะได้รู้ว่าเราชอบไหมถ้าชอบก็จัดการเลย
ครับผม อ่า ครับผม
คุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เกาะติดพนิดน้อยเนี่ยเราพาคุณผู้ชมไปชมฟอร์ดในช่วงหน้ายังเป็นช่วงที่สำคัญอีกหนึ่งช่วงนะคุณหมอครับ
ใช่ครับผม คือช่วงของจอดคุยนั่นเองนะครับ
ครับผมเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามในช่วงของจอดคุยนั่นเองครับ